มื้อนี้พามาใส่ปุ๋ยนะครับ มื้อนี้ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ ผมสิใส่ข้างเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยข้างเดียว ด้านในเป็นขี้ไก่นะครับ พื้นที่ 11 ไร่สิใส่อยู่ประมาณ 7 สอบนะครับ ใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณ 7 สอบ ปุ๋ยที่ใส่ก็นั่นนะครับ สอบเหลืองๆ ใส่สูตร 15 เสมอนะครับ ของกาใดก็ได้นะครับ แล้วแต่มักนะครับ หรือถ้าผู้บ่อยากใส่สูตร 15 นะครับ ก็ใส่เป็นสูตร 16 ก็ได้นะครับ แล้วแต่มักนะครับ ของผมใส่ 15 ก่อนนะครับ รองพื้น ก็จะไถกลบหญ้าไว้นะครับ หญ้ามันงามนะครับ มันเขียว เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็เลยไถฆ่าหญ้าแล้วก็ไถกลบปุ๋ยนะครับ เพราะว่าเครือมันก็เริ่มจะล้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไถยากนะครับ ก็เป็นการฆ่าหญ้าไปในโตนะครับ ถ้าฝนถิ่มช่วงเลยก็จะดีนะครับ เพราะว่าหญ้ามันจะเกิดบ่ได้นะครับ เพราะว่าดินแห้ง ถ้าหน้าดินแห้งหญ้ามันก็บ่มีสิทธิ์เกิดนะครับ แต่ถ้าไถแล้วฝนตกนะครับ มันก็เฮ็ดให้หญ้าเกิดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีกครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะใดนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะหว่านปุ๋ย เดี๋ยวจะมาปรับฝานไถให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าพอดีมี FC บอกว่าปรับฝานให้เบิ่งนะครับ ว่าไถจั่งใด ก่อนสิไถมันจั่งจะสากขึ้นฮอดต้นบักอึนะครับ เดี๋ยวผมหว่านปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวมาปรับฝานให้เบิ่งนะครับ ครับ วันนี้สิพามาตั้งฝานนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับ ว่าให้บอกวิธีปรับฝานนะครับ เวลาไถกลบร่องฟักทองนะครับ ว่าให้ดินนะครับ มันถึงไอ้ ช่วงแถวโคนต้นของเขานะครับ เพราะว่าถ้าบ่ทันเคยตั้งนะครับ มันก็อาจจะไถขึ้นมาบ่ถึงนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาบอกนะครับ วิธีตั้งแบบใดนะครับ ก็คือฝานหน้านี่นะครับ ถ้าปรับให้กินหลายนะครับ ก้อนขี้ไถเขาจะลงเลิกนะครับ แล้วก็ดินเวลาที่เขาออกจากฝานนะครับ เขาจะได้หลาย แล้วก็มันก็จะขึ้นสูงนำนะครับ เวลาปรับตัวนี้ให้กินหลายๆนะครับ การที่เราไถคอบักอึเนี่ยนะครับ เราต้องปรับให้ฝานหน้ามันกินหลาย ฝานหลังก็บ่ต้องให้กินหลายนะครับ เราก็หย่อนบักขี้เมาขึ้นนะครับ เพื่อบ่ให้ฝานหลังมันลงเลิกนะครับ ถ้าฝานหลังลงเลิกนะครับ ฝานหน้ามันจะกินดินน้อยนะครับ บาดนี้มันจะได้ดินน้อยนะครับ เวลาไถไปแล้วก้อนขี้ไถมันจะออกน้อยนะครับ มันจะบ่ขึ้นฮอดร่องบักอึนะครับ แล้วก็ให้หย่อนแขนกลางตัวนี้นะครับ เข้านำจักหน่อยนะครับ ห้ามหย่อนออกนะครับ ถ้าหย่อนออกครับ ตัวนี้มันจะดิกลงนะครับ หางฝาน ให้เราขันเข้านะครับ บาดนี้ถ้าขันเข้าฝานหน้ามันจะลงนะครับ แล้วก็ฝานท้ายมันจะขึ้นนะครับ ให้ตั้งฝานหน้ากินหลายกว่าฝานหลังนะครับ คือม้วนที่ผมไถมานะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ เอาให้ถมต้นบักอึก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันจะเสมอกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นก้อนขี้ไถที่ผมไถนะครับ นี่ ไปเร็วบ่ได้นะครับ ถ้าไปเร็วนี่ ดินพวกนี้มันจะเตะขึ้นถมต้นบักอึไปเลยนะครับ ครับ เห็นบ่ ไถอยู่ประมาณ เหยียบคันเร่งบ่แฮงนะครับ เหยียบคันเร่งบ่แฮง กะเวลากดฝานกะให้กดแล้วก็ไถเบิ่งนำนะครับ ว่าอยู่ระดับใดนะครับ ไอ้ก้อนขี้ไถมันจั่งบ่ถมบักอึนะครับ นี่ครับ จั่งซี้ ด้านในนี่ก็เป็นฝานคู่นะครับ ที่ผมไถแหวกออกนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นฝานพรวนนะครับ ฝานพรวนมาไถ มันก็จะได้แบบคล้ายๆหลังเต่าเลยนะครับ ดินมันก็จะเต็มเลย ปัญหานะครับ บ่ได้อยู่ที่การปรับฝานนะครับ มันอยู่ที่ใบมีดนะครับ บางคนถ้าไถบ่ถอดใบมีดนะครับ ปัญหามันก็คือถ้าเอาล้อนี่นะครับ ล้อหน้านี่ ลงมาเหยียบร่องตัวนี้นะครับ ร่องฝานสุดนี่ ใบมีดมันจะหะนี่นะครับ ใบมีดมันจะถูไอ้คูตัวนี้นะครับนี่ ครับ มันจะถูคูข้างนี่ไปเลยนะครับ บางเทื่อมันก็ไปงัดกับไอ้ต้นบักอึ เฮ็ดให้โศกต้นบักอึนะครับ ใบมีด เพราะว่าถ้าเอาล้อลงมาเหยียบร่องนี้นะครับ ร่องนี้ คือผมได้ถอดออก เพราะว่าถ้าเอาใส่เลยนี่ ล้อมันจะลงบ่ได้นะครับ ถ้าลงล้อหน้ากับล้อหลังนี่มันจะเบียดแฮงนะครับ ก็เลยต้องปลดใบมีดออกนะครับ ถ้าปลดใบมีดออกแล้ว ล้อหน้านะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังเฮาลงมาเลยนะครับนี่ ครับ เวลาไถมันจะพอดีเลยนะครับนี่ ลองเอาออกนะครับ สำคัญนะครับ ใบมีด ให้ปลดใบมีดออกเลยนะครับ เวลาไถแล้วนะครับ ถ้าหัวส้นมันไถบ่ถึงนะครับ เฮาจั่งเอาใส่ใบมีด ไปดันเอานะครับ ช่วงที่ปั่นนะครับ พอดีมือบัง <laughs> นี่ครับ วิธีการปรับผานนะครับ ปรับผานไถ ไถกลบดินนะครับ ให้มันถึงฮากบักอึนะครับ ให้มันถึงช่วงโคนต้นเขานะครับ ก็คือให้ใบหน้ามันกินหลายกว่าใบหลังนะครับ ให้มันเข้าลึกนะครับ ก้อนขี้ไถมันก็จะหลาย ได้ดินหลายมันก็จะเตะขึ้นไปถึงนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือต้องปลดใบมีดออกนะครับ ปลดใบมีดออก ก็ลองปรับเบิ่งนะครับ บ่ยากนะครับ ถ้าเคยมีรถไถแล้วก็ปรับแต่งบ่ยากนะครับ ผมก็จะไถกลบปุ๋ยไปก่อนครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาแนะนำวิธีปรับผาน เพราะว่า FC ต้องการอยากเห็นวิธีปรับนะครับ อยากรู้วิธีปรับ ผมก็มาบอกวิธีปรับตั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไถฮองอีกนะครับ ไถให้มันตากแดดไว้นะครับ ให้หญ้าตายนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการกำจัดหญ้านะครับ วิธีกำจัดหญ้าก็มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ ถ้าฝนบ่ตกมาก็ดินแห้ง ถ้าหน้าดินแห้งหญ้าก็เกิดบ่ได้นะครับ บาดนี้ถ้าบักอึงามเร็วนะครับ มันก็มามุงดินไว้นะครับ มาคลุมไว้ หญ้าก็ขึ้นบ่ได้นะครับ เป็นข้อดีครับ ครับหลังจากที่ได้ไถร่องแล้วนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นร่อง5 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นร่อง2 เมตรนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับ หลังจากที่ได้ไถแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ รอเก็บเครือนะครับวันนี้ ครับวันนี้ผมก็จะเอารถเข้ามาปั่นนะครับ ปั่นให้มัน เรียบนะครับ ถ้าไถขรุขระแบบนี้มันจะแห้งเร็วนะครับ ดินมันแห้งเร็ว ปั่นนะครับ ปั่นให้มัน ดินมันเรียบนะครับ เขาจั่งจะ บ่แห้งลงลึกนะครับ ส่วนมากก็จะแห้งแต่หน้าดินนะครับ ถ้าเราปั่นนะครับ ถ้าบ่ปั่น ถ้าเฮ็ดไว้แบบนี้เลยนะครับ มันแห้งลงลึกนะครับ ก็เลยต้องปั่นนะครับ เหลือแต่ปั่น สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม